พายงวงแดงกับพายงานิลถ้าใครสู้กันเนี่ยใครจะชนะเป็นทฤษฎีที่ผมลองคิดเล่นๆดูนะครับและผมเหมือนเคยทำไปแล้วแต่อาจจะไม่ละเอียดเท่านี้ซึ่งใครต่างคนก็ต่างพูดว่าเฮ้ยพ่อกับลูกเนี่ยมันจะมาสู้กันเพราะอะไรนั่นสิมันจะสู้กันเพราะอะไรมันเป็นพ่อกับลูกกันนี่เออ พายงานิลกับพายงวงแดงครับมีลักษณะที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นงาหรือว่าลำตัวและความสูงและความใหญ่นะครับมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าพละกำลังระหว่างหนุ่มสองหนุ่มเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติว่าพายงวงแดงมีอายุเท่าพายงานิลพลังของทั้งสองก็อาจจะมีความสูสีกันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนผมจะวิเคราะห์ทั้งสองฉากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าใครแข็งแกร่งกว่าใครและมีแรงมากกว่าใครในฉากตอนที่ก้านกล้วยได้ต่อสู้กับพายงวงแดงครับก้านกล้วยเนี่ยยังพอที่จะต่อกรสู้กับงวงแดงได้ถ้างวงแดงไม่เกิดใช้ท่าโคตรสารหักงาก้านกล้วยนั้นสามารถชนสู้กับงวงแดงได้โดยไม่มีอะไรและดูเหมือนว่าจะต่อสู้แบบสบายๆด้วยซ้ำแต่ก็อย่าเพิ่งดูถูกเหยียดหยามงวงแดงกันเกินไปนี่ขนาดช้างแก่ยังล่อก้านกล้วยสนวมครับถ้าก้านกล้วยเจองวงแดงพลังหนุ่มนี่จะขนาดไหนกันครับเนี่ยซึ่งเรื่องนี้ครับผมแค่วิเคราะห์ตามความเป็นจริงเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับอิงประวัติศาสตร์แต่อย่างใดฝั่งพายงวงแดงจบไปแล้วเรามาฝั่งของพายงานิลกันบ้างดีกว่าพายงานิลก็ขึ้นชื่อว่าเป็นช้างทรงที่มีพลังมากที่สุดเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความสูงของพายงานิลกับพายงวงแดงเนี่ยพายงานิลมีความสูงมากกว่าแต่ก็ไม่ได้สูงอะไรกว่ากันมากมายเท่าไหร่นะครับซึ่งไอเรื่องพละกำลังของพายงานิลเนี่ยได้รับผลกระทบมาจากพระมดองศาเต็มๆที่มีรอยสักเต็มตัวซึ่งก็ไม่มีใครทราบได้ว่าพลังที่แท้จริงของพายงานิลนั้นเป็นเช่นไรนะครับซึ่งเรานั้นก็ได้เห็นตอนที่ก้านกล้วยสู้กับพายงานิลครับจะเห็นได้เลยว่าพายงานิลเนี่ยพยายามดันก้านกล้วยเข้ามาจนสุดมุมแม้ว่าก้านกล้วยนั้นจะฝืนธรรมชาติตัวเองก็ตามแต่ก็ไม่สามารถสู้กับพายงานิลได้อ้าวแล้วอย่างนี้ก็เลือกยากเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างพ่อกับลูกระหว่างพายงานิลกับพายงวงแดงถ้าเกิดว่าผมวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมานะครับพายงวงแดงที่ต่อสู้กับภูผาณตอนนั้นคือช้างใหม่ที่ตาไฟแดงฉานไม่มีใครสามารถล้มพายงวงแดงได้ขนาดพายสิงคอนที่ตัวใหญ่ๆยังโดนพายงวงแดงฟาดล้มมาแล้วมันก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้หรือว่าถ้าเกิดพายงวงแดงสู้กับพายงานิลเนี่ยพายงวงแดงก็อาจชนะไปเต็มๆทำไมผมถึงต้องบอกว่าพายงวงแดงสามารถชนะพายงานิลได้นะครับเพราะว่าพายงวงแดงไม่ได้รับพลังจากอะไรสักอย่างมีแต่พลังของนักสู้เท่านั้นดังประวัติพายงวงแดงที่เคยเป็นเพชฌฆาตส่วนพายงานิลที่ผมพูดว่าไม่สามารถสู้พายงวงแดงได้นะครับเพราะว่าพายงานิลได้รับแก้วมรกตจากพระมดอ่องสาตอนที่กำลังทำพิธีซึ่งนั่นก็แปลได้ว่าพายงานิลนั้นได้รับพลังจากเวทมนต์มาเต็มๆและก็ไม่ได้ออกศึกรบอะไรสักอย่างซึ่งข้อนี้ของพายงานิลนั้นก็กลายเป็นปมด้อยแทน แล้วถ้าเกิดว่าพายงานิลที่มีพลังอาคมขนาดนั้นสู้กับพลายงวงแดงจะไหวไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่ดูแปลกๆไปนิดนึงและไม่สามารถที่จะบรรยายตอบได้นะครับผมขอลองเดาดูนะครับว่าน่าจะสูสีกันตามที่ผมได้วิเคราะห์ไปแล้วใครสามารถวิเคราะห์แตกต่างจากผมได้สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปก้านกล้วยอาจจะนานๆมาทีถ้านึกคอนเทนต์ออกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ